นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการเขียนเชิงพรรณนาค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการเขียนเชิงพรรณนาเนี่ยคืออะไร พูดง่ายๆเลยก็คือการวาดภาพด้วยตัวอักษรนั่นเองค่ะ นักเรียนลองนึกถึงภาพพระอาทิตย์กำลังตกดินริมทะเลนะคะ เราจะไม่ได้เขียนแค่ว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินริมทะเล แต่เราอาจจะใช้คำที่ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เช่น แสงสีส้มทอประกายบนผิวน้ำคลื่นซัดพร้อมเสียงสู้ๆ ลมทะเลพัดปะทะหน้า เห็นไหมคะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มบทเรียนกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การเขียนเชิงพรรณนาเนี่ยคือการเขียนด้วยจุดประสงค์เพื่อที่จะกล่าวถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยถ้อยคำไพเราะเหมาะสมเพื่อให้เห็นภาพเห็นการเคลื่อนไหว เห็นขนาด แสง สี แล้วก็ได้ยินเสียงเป็นต้นค่ะ การเขียนเชิงพรรณนาเนี่ยเป็นศิลปะการเขียนรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ผู้เขียนจะสรรหาคำเพื่อทำให้ผู้อ่านเนี่ยจินตนาการได้ เช่นคำแสดงการเคลื่อนไหวคำบรรยายลักษณะต่างๆเป็นต้นค่ะหนึ่งนะคะคำแสดงการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างนะคะ เรือแล่นฉิวมาตามคลอง ในประโยคนี้มีคำว่าฉิว เป็นคำแสดงการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างถัดไปนักเรียนลองอ่านให้คุณครูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่านเลยค่ะ
เขาเดินลิ่วมาที่รถ
คำนี้ในประโยคนี้มีคำว่าอะไรคะ
ลิ่ว
เก่งมากค่ะ ประโยคถัดไปเลยค่ะ
เธอก้าวฉับฉับไปที่ห้องโถง
มีคำว่าอะไรคะ
ฉับฉับ
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ
แม่ค้าขายของที่ระลึก เดินรี่เข้าไปหานักท่องเที่ยว
มีคำว่าอะไรคะ
รี่
เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะคำแสดงการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ตัวอย่างนะคะ ป้าพูดเนิบๆกับหลานที่มาเยี่ยม ในประโยคนี้มีคำว่าเนิบๆเป็นคำแสดงการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ นักเรียนลองอ่านตัวอย่างที่เหลือให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ลมพัดเอื่อยๆทำให้ระเบียงบ้านเย็นทั้งวัน
ในประโยคนี้นะคะมีคำว่าเอื่อยๆ เป็นคำแสดงการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
เก่งมากค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ
เขาเดินเรื่อยๆชมสินค้าที่ห้องจัดแสดง
ในประโยคนี้มีคำว่าอะไรคะ
เรื่อย
เก่งมากค่ะ ประโยคถัดไปเลยค่ะ
ๆร้านค้าทยอยกันปิดร้าน
มีคำว่าอะไรคะ
ทยอยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำแสดงจำนวนมาก เช่น เช่นอะไรบ้างคะนักเรียน ไหนลองบอกครูหน่อยได้ไหมคะ คนละหนึ่งประโยค
หนูบอกก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
คนเดินซื้อของกันขวักไขว่
มีคำว่าอะไรคะ
ขวักไขว่
เก่งมากเลยค่ะ น้องเด็กหญิงส้ม
บริเวณท่าเรือดูคึกคักตอนเที่ยงเที่ยงค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เด็กหญิงวิวค่ะ
ตอนเย็นบริเวณสถานีรถไฟคนพลุกพล่านมากค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะคือคำแสดงจำนวนน้อย มีคำว่าอะไรคะนักเรียน ยกตัวอย่างมาคนละหนึ่ง
ขอข้าวหน่อยจะกินกับแกงที่เหลือ
มีคำว่าอะไรคะ หน่อยใช่ไหมคะใช่เด็กหญิงส้มค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะรีบไปจึงได้คุยนิดหน่อยค่ะ
มีคำว่าอะไรคะ
นิดหน่อย
เก่งมากค่ะ เด็กหญิงวิวค่ะ
พอตกเย็นสินค้าก็เหลือเพียงเล็กน้อยค่ะ
มีคำว่าอะไรเอ่ย
เล็กน้อยค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำแสดงลักษณะต่างๆ เช่น ดอกไม้เป็นช่อๆ ในประโยคนี้นะคะคำว่าช่อๆเนี่ยเป็นคำแสดงลักษณะต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วในหนังสือมีตัวอย่างอะไรบ้างคะ ลองอ่านให้ครูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ผักคะน้าเป็นกำกำ
มีคำว่าอะไรคะ
กำกำ
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ
แตงกวาเป็นกองกอง
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ
มะรุมเป็นมัดมัด
มีคำว่า
มัดมัด
ต่อไปค่ะ
ขนมเป็นถุงถุง
มีคำว่า
ถุงถุง
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำอะไรคะในหนังสือ
คำแสดงเสียงค่ะ
มีตัวอย่างอะไรบ้างคะคำแสดงเสียง
น้ำแข็งกระทบแก้วดังกรุ้งกริ้ง
คำว่ากรุ้งกริ้งคือคำแสดงเสียงใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ
หนูวิ่งกันกุกกุกอยู่บนเพดาน
คำว่ากุกกุกใช่ไหมลูกอ่าต่อไปค่ะ
ฝนตก จักจักจักฉันต้องหลบเข้าไปในร้านขายของ
คำว่าจักจักต่อไปนะคะเป็นคำแสดงสี เช่น ชมพู่สีแดงค้ำคำว่าแดงค้ำเนี่ยเป็นคำแสดงสีใช่ไหมอ่ะต่อไปค่ะ น้องเรียนลองอ่านยกตัวอย่างประโยคมาคนละหนึ่งประโยคนะเด็กหญิงน้ำจูน
น้ำพะโล้สีน้ำตาลแดง
น้ำตาลแดงเป็นคำแสดงสี ต่อไปค่ะเด็กหญิงส้ม
สตอสีเขียวสดค่ะ
เขียวสดเป็นคำแสดงสีเด็กหญิงวิว
กุ้งสีชมพูใสค่ะ
ชมพูใสเป็นคำแสดง
สีค่ะ
เก่งมากค่ะ มีตัวอย่างอะไรเพิ่มเติมไหมคะในหนังสือ
มีค่ะ
อ่ะ
มะม่วงเขียวเสวยสีเขียวเข้มค่ะ
เขียวเข้มเป็นคำแสดงสี มีใครอีกไหมคะอ่ะเด็กหญิงน้ำจูน
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกสีเหลืองแสด
เหลืองแสดเป็นคำแสดงสีเด็กหญิงส้มมีไหมคะ
กระโปรงสีเลือดหมูค่ะ
เลือดหมูเป็นคำแสดงสีใช่ไหมคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เก่งมากอะนอกจากกลวิธีการใส่คำแล้วเนี่ย การเขียนเชิงพรรณนาเนี่ยเขายังใช้การแฝงคำแล้วก็การใช้สำนวนด้วย การแฝงคำเนี่ยคือการที่เราเนี่ยจะไม่บอกเนื้อความตรงๆ เช่นในเรื่องเที่ยวท่าเรือที่เราได้เรียนไปเมื่อคาบที่แล้วเนี่ย ผู้เขียนเนี่ยเขาเขียนว่าคนที่อยู่ท่าเรือฝั่งตะวันออกเนี่ยไปท่าเรือฝั่งตะวันตก เพื่อที่จะไปโรงพยาบาลใกล้ท่าเรือ มีแววตาเปี่ยมสุข ในผู้เขียนเนี่ยเขาไม่ได้บอกเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอออาจจะเป็นเพราะว่าผู้เอ่อผู้คนเนี่ยอาจจะไปรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเกิดกลับบ้าน หรือรับคนที่หายจากการอาการป่วยเนี่ยกลับบ้านก็ได้นะคะ ส่วนการใช้สำนวนเนี่ยคือการเปรียบเทียบ ดังที่ปรากฏในเรื่องเที่ยวท่าเรือที่เราได้อ่านกันไปเนี่ยว่าชาวเกาหลีกับชาวจีนเนี่ยแต่งตัวเต็มยศ มันไม่ได้แปลว่าเขาเนี่ยแต่งตัวเป็นทหารหรือว่าเขาเป็นข้าราชการ แต่มันมีความหมายเชิงล้อเลียนว่าแต่งกายมากเกินไป ไม่เหมาะกับกาลเทศะเป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ เรามีกิจกรรมให้เล่นกัน เพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับนักเรียนในห้องเรียนเรานะคะ กิจกรรมนี้ครูเนี่ยมีปากกาให้หนึ่งด้าม ให้นักเรียนส่งต่อแล้วครูก็จะร้องเพลง ถ้าครูร้องเพลงจบ แล้วปากกาหยุดอยู่ที่ใคร คนนั้นต้องลุกตอบคำถามครู โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ จะเริ่มจากใครดี โอเคเด็กหญิงจูน
แป๊บนึงนะคะครูคิดถึงหนูก่อน
เอาละค่ะเราจะเริ่มกันแล้วนะหนึ่งสองสามไก่ย่าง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 ถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่าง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 ถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ <laughs> เด็กหญิงวิวอ่ะลุกขึ้นค่ะ
หนูค่ะ
คำถามนี้ครูเชื่อว่าหนูต้องตอบได้แน่นอนค่ะ น้ำไหลออกจากก๊อกดังติ้ง มีคำแสดงอะไรคะ
แสดงเสียงค่ะ
คำว่าอะไรคะ
ติ๊งติ๊งค่ะ
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะเล่นกันอีกนะคะ อ่าหนึ่งสองสามไก่ย่าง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 ถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ไก่ย่าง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 ถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ อ่าเด็กหญิงเนปจูนลุกขึ้นค่ะ อ๋อดอกไม้เป็นช่อๆเป็นคำแสดงอะไรคะ
ไหนวะ
รู้ไหม คำบอก
ลักษณะต่าง
เออ ถูกต้องเก่งมากคุณแม่ตัวเองหน่อย อ่านั่งลงได้ค่ะ มาเรามาเล่นกันอีกรอบนะคะ หนึ่งสองสามไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างไม่ได้ช่วยครูร้องได้นะลูก
ๆไก่ย่างถูกเผา
ถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ
มันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เสียบ
ร้อนจริงๆ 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 ไก่ย่าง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 ถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ
มันจะโดนไม้
มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 อ่าเด็กหญิงส้มลุกขึ้นค่ะลูก เอ่อ ร้านค้าทยอยกันปิดร้านเป็นคำแสดงอะไรเอ่ย
คำแสดงการเคลื่อนไหวอย่างช้าช้าค่ะ
เก่งมากเลยโอ้หลังเราช่วยเล่นกันอีกสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
อ่ะเรามาเล่นกันอีกดีกว่า เริ่มหนึ่งสองสามไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างเร็วใครช่วยครูร้องเล่นเต้นเต็มแน่เลย
ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เด็กหญิงวิวค่ะ เอ่อ ผักคะน้าสีเขียวเข้ม เป็นคำแสดงอะไรลูก
แสดงสีค่ะ
มีคำว่าอะไรลูก
เขียวเข้มค่ะ
เก่งมากตบมือแล้ว เออ เรามาเล่นกันอีก หนึ่งรอบ
ครูเปลี่ยนเพลงได้ไหม
เอาเพลงอะไรดีลูก
ช่วยกันร้องเพลงมาเลยดิ
ช่วยกันร้องเพลงอ่ะได้หนูช่วยกันร้องเพลงได้ลูก
เพลงอะไรดี
เพลงอะไรดีฝนเทลงมาเทลงมาลงมา
ไม่เอาเอาเพลงไอ้นี่ รถอะไรนะรถบรรทุกอะ
รถบรรทุกบรรทุกกองเชียร์เหรอ
เพลงแล้วก็เชียร์ รถบรรทุกบรรทุกถ่านนั่นอะ
กูร้องไม่เป็นนะลูกหนูช่วยกันร้องได้นะ
เนี่ยช่วยกันร้องแล้วก็เดี๋ยวครูทำมือหยุดก็หยุดนะ
โอเคมา อ่ะหนึ่งสองสาม
รถบรรทุกบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา ช้ากระตุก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  รถบรรทุกบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา ช้ากระตุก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 
อ่ะ น้องส้ม เออ คำว่าอะไรดีนะ น้องส้มกินเค้กหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เป็นคำแสดงอะไรลูก แสดงลักษณะต่างๆ
อ่าลักษณะต่างๆค่ะ
เก่งมาก โอเค ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรลูก เก่งมาก โอเค แล้วเรามาทวนอีกหนึ่งครั้งนักเรียนเปิดหนังสืออ่านหนังสือทวน การเขียนเชิงพรรณนาคืออะไร
คือ การเขียน
ด้วยจุดประสงค์ที่จะกล่าวถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยถ้อยคำพรรณนาที่ไพเราะเหมาะสม เพื่อให้เห็นภาพ เห็นความเคลื่อนไหว เห็นจำนวน สี ขนาด และได้ยินเสียงเป็นต้น
มีคำอะไรบ้าง คำแสดงการเคลื่อนไหวอย่าง
เร็ว
เออคำแสดงการเคลื่อนไหวอย่างอะไรอีก
ช้าช้า
คำแสดง
จำนวนมาก
คำแสดง
จำนวนน้อย
คำบอก
ลักษณะต่างๆ
ต่อไป
เสียง
ต่อไป
สี
หมดยังการแฝงคำด้วย
แล้วก็สำนวน
เก่งมากอ่ะละค่ะ พอวันนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนเรื่องนี้นะ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาเขียนเชิงพรรณนากันครูอยากให้ลองให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกการเขียนนวนิยายหรือเขียนเรื่องสั้นก็ได้ มีใครเคยเขียนเรื่องสั้นไหมคะ
หนูค่ะ
อ่าเราอ่านให้ครูฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เรื่องท่องไปในโลกหนังสือ ห้องสมุดโรงเรียนเปรียบเหมือนโลกอีกใบที่รอให้เปิดสำรวจ แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่างเข้ามากระทบละอองฝุ่น ที่ลอยฟุ้งเหมือนเกล็ดเพชรนับล้าน กลิ่นกระดาษเก่าผสมกับกลิ่นไม้ลอยอบอวลอยู่รอบตัว ฉันเดินไปตามช่องทางแคบๆ ระหว่างชั้นหนังสือสูงจรดเพดาน แต่ละเล่มมีเรื่องราวซ่อนอยู่ นิ้วมือลูบไล้ไปตามสันหนังสืออย่างแผ่วเบา ก่อนจะหยุดที่เล่มสีน้ำเงิน ปกที่ซีดจางบ่งบอกถึงการเดินทางอันยาวนาน ทันทีที่เปิดหน้าแรก ภาพของภูเขาหิมะและมหาสมุทรสีคราม ก็เริ่มก่อตัวขึ้น ห้องสมุดแห่งนี้ได้กลายเป็นประตูพาฉันออกไปสู่โลกกว้างที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆตบมือให้เด็กหญิงวิวหน่อยเร็ว โอเคค่ะ งั้นครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนโชคดีหัวหน้าบอกทำความเคารพได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ